สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องตัวจบฝ้า PVC นะคะ จะมีขนาด 9 มิลกับ 12 มิลนะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่โรงงานเรารีดเอง ก็จะมีร่องตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นช่องที่ใส่ฝ้านะคะ แล้วแต่ว่าฝ้าจะเป็น 9 มิลหรือ 12 มิล สมมติว่าตัวนี้เปรียบเทียบว่ากระเบื้องแผ่นนี้เป็นฝ้า ก็คือเอายัดใส่ตรงนี้ ยัดใส่ด้านนี้นะคะ ยัดฝ้าไป แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ต้องฉาบ ด้านหลังจะฉาบ พอฉาบเสร็จปุ๊บ ก็จะเห็นด้านนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ จะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้ ก็จะเห็นร่องนะคะ สมมติเรายัดฝ้าไปแล้วนะคะ ด้านหลังตรงนี้ก็จะฉาบ และจะทำให้มีลักษณะว่ามีด้านรอบๆอะค่ะ วิ่งรอบห้อง จะทำให้ลักษณะสวยงาม แล้วก็ป้องกันการแตกร้าวของฝ้าด้วยนะคะ ยังไงใครก็ลองสอบถามมาลองติดต่อมานะคะ ตัวเขาเรียกว่าตัวจบฝ้า PVC นะคะ ขอบคุณค่ะ